มาพี่น้อง มาได้กินข้าวต้มกันครับผม รสชาติโอเคครับพี่น้อง ข้าวนุ่ม สมเป็นข้าวต้มพี่น้อง รสชาติโอเค ช้อยไม่ต้องมาลำ เชลไม่ต้องมาชิม เสือแหวงพาชิมพี่น้อง มาแซ่บๆ เหมือนกันครับพี่น้อง นี่ ข้าวต้มเนื้อฮ้อนครับ แก้แห้ง เห็นแวบไปแวบมาดิลูกน้องเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกน้องมาซอยขาย